อันนี้คือช็อปนันยาง ซื้อรองเท้านันยางค่ะมันคู่ละ100ป่ะ เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า คอลเลกชันต่างๆให้ดู ให้ดูว่าแบบไซส์อะไรบ้าง ไซส์10ไซส์10อันนี้ไซส์11นี่เราจะใส่ไซส์นี้ดูนี่ดูค่ะว่าความ นี่นะคือใส่ไซส์นี้ก็คือไซส์ 95ก็ซื้อกี่คู่ดีวันนี้เอาลองของคุณก่อนเราไซส์10ไซส์อะไรนะไซส์11ปามาดูกัน ต้องดูนะคะเลือกไซส์รองเท้า สีเราไม่ใส่แบงค์ร้อยเข้าไปค่ะ ใกล้ๆเร็วใกล้ๆเร็ว มันกินแบงค์เราไปแล้วนะคะ แล้วรอดูว่ามันจะรับมาทางไหน แล้วก็กดยืนยัน เปิดยังไงอ่ะ โอ้ได้แล้วนะคะทุกคนไซส์หนักมาก ได้สีดำ เราได้เกิบแล้วนะคะเป็นสีขาวอย่างเดียวตรงนี้เป็นสีดำ เพื่อเนี่ยเราสุ่มเพราะเราเลือกสีไม่ได้เลยเราต้องสุ่มดูมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันกดได้ เราได้รุ่นนี้นะมีสีขาวสีดำสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีนี้เพื่อ100 บ๊ายบายขอบคุณ